สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนสวีดัสสวัสดีเด้อนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปไหนครับพี่อ้อมแบบ
เป็นไงอันใกล้แล้วบ่หนึ่งในสามไหม
ติดสามเร็วพี่น้องติดสามเร็ว
ติดเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมถือแก้แท้ละ
ติดสามเรียบร้อย
ถ้าเบิ่งคลิปเอาเด้อพี่น้องไผสิได้แก้ผ้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหน่อยเรียบร้อยนะครับ พอโจโพดว่ายังไงก่อน
พอโจพูดว่า คันคันหนึ่งในสามในมาแรง
เออ
ให้บอกว่าแก้ผ้าอ้อมโดม
ว้าย
จัง
จัง ส่งในส่ง
แต่แต่ว่าตอนนี้ลงมาสามแล้วครับพี่น้อง
ใส่ใส่ส่งในบ่
ใส่ส่งในแลนอ้อม
หมอคันเอาเพิ่นเพิ่นก็ยังว่าแก้ผ้าก็สิบ่ได้แก้เบิดบ่ซั่นบ่
โอ้ ยาโถ เอาเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าแก้ผ้าเพิ่นบอกว่าบ่ได้แก้จริงได้
เอาบ่ แม่นบ่คันเพิ่นว่าแก้ส่งในนำนี่สิบ่อันอนาจารซั่นบ่ หึ
ให้คลิปบ่ได้ค่ะ
ถ่ายคลิปบ่ได้แม่นบ่บ่แม่นหยังเดี๋ยวอ้ายสิถ่ายเอาไว้เท่าเบิ่งเจ้าของ
<laughs>
อ่ะ
ครับผมตอนนี้นะ
ครับผมก็ซ้อมเพิ่นซ้อมเพลงอิหยังเกาะไอ้หนึ่งในมาแรงนี่แหละของ
แมนแมนครับ
ของเอ่อ
ตอนนี้นะครับผม
ใส่นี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 ่
นี่ เห็นพวงของพ่อโจครับ
นี่ล่ะโพดนี่แหละครับ
เพิ่นแชร์ออกมาแล้วเพิ่นว่า
หนึ่งเม้น สุดโพด
เด้งขึ้นมาสามในแม่
โอ้
ทำแม่สิมีสิ
เออ
มีคนได้แก้ผ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเด้
เออ อ่า
เอาเลยเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยบัดนี้
เรียบร้อยครับติดสามมาแรงแล้วครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่น้อง
ติดสามแล้ว
เอฟซี
ครับผม
สาวน้อยสุขทุกคนนะครับผมแม่นครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ดันซอยกันครับพี่น้อง
ครับผม อ่ะ
เพลงใหม่ของพี่ชมพู่สุภาวดีนะครับผม
เอากะสิ แมนครับ ของในแบรนด์ในแบรนด์
หัวปากกระงามเลย ใน
แบรนด์สาวน้อยเสด็จแบรนด์ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
ในแบรนด์สาม แมนครับผม
ครับผมอ่า
โอ้ดีใจแห้งครับพี่น้องมาพี่มาพี่
แต่ไหน สมมตินี่เนี่ยครับโอ้อันมื้อนี้นะครับบาฟุกเป็นไข่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยว ครับ
ฟลุ๊ค พงศธรนะครับ
มัน
ฟลุ๊ค พงศธรลำเพลิน Official เป็นไข่นะครับแต่ว่า
ติดติดติดน้ำกันเหมือนครับ
กะเริ่มดีขึ้นมาแน่แล้วครับเพราะว่าเฮากะอาศัย
ครับ
พักผ่อนให้มันหลายๆนะครับพี่น้อง ไปนะครับมื้อนี้กะสมมาหาควรเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมาหน่อยกะเตรียมตัวเลยละ
ครับผม
เตรียมตัวแก้แล้วล่ะ ว่าเป็นแก้บนนะพี่น้องแก้ผ้าครับผม
แก้ผ้าครับ
<laughs> แก้ผ้าครับผมครับผมเดี๋ยวจะให้นะครับตามคำขอเนาะ บ่แม่นตามคำขอตามคำสั่ง
บ่แม่นบ่ตามสั่ง ตามคำที่เจ้าของบอกไว้
อ๋อ
คำที่เพิ่นบอก
อืม
ก็
ครับผม
ก็มีกับผมก็มีอันนั้นในหัน กับผมไปรับปากเพิ่น
เออ แมนไปรับปากเรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่แม่นครับ สบายครับ
สบายสบายครับผมส้ม
ตอนนี้ติดสามในมาแรงแล้วครับพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดครับผม
ติดสามในมาแรงแล้ว
ป้าผัวกระง่ามโหลดนะครับ
แม่นครับเอาสวัสดีครับพ่อ
ติดตามเนี่ยสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับโอ้
พ่อไปไหนครับ
พ่ออำนาจนะครับผม
โอ้กำลังไปเหี่ยวไปเหี่ยวมาแล้วมานี่
โอ้ ครับผม <laughs> เอาผมว่าผมสมมาพาควรครับพี่น้องครับ
พ่ออำนาจ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธรลำเพลิน Official ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้คลิปที่สองนะเอาฝากน้ำครับงอหน่อย
ครับผมฝาก ฝากน้องงอหน่อยลำเพื่อน Official นำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับอยู่น้ำกันซูมือเนาะ
พี่น้องกันชูมือครับ
ครับผมกดทั้งสองช่องเลยก็ได้
กดทั้งสองสองครับพี่น้อง
แต่ว่าอย่ากดสองเถื่อ
อย่าว่ากูสองเดือนครับแมนแมนไป
ครับผมให้กดช่องเดียวนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ไปไปครับ สวัสดีครับผมนะ